ในอดีตเนี่ยเราทำเกี่ยวกับ นำเข้าเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับไม่ว่าจะเป็นสำเร็จรูปแล้วก็อะไหล่จากต่างประเทศ เดิมที่เราใช้ชื่อ Function Trading นะครับปี 40 แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็น Function International สินค้าของเราจะเป็นเครื่องกรองน้ำอะไหล่ไส้กรอง ถังกรอง อะไรที่เกี่ยวกับระบบน้ำ เขาเรียก Water Treatment ตรงนี้ เราอย่างแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ตามบ้าน เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม household กลุ่มหนึ่งเป็นเชิงพาณิชย์คือ commercial อีกกลุ่มหนึ่งเป็นภาคอุตสาหกรรม นะครับ3กลุ่มนี้ก็ เราก็จะมีสินค้าที่หลากหลายอยู่ในทั้ง3กลุ่มนี้ คือพูดง่ายๆว่าอะไรที่เกี่ยวกับระบบน้ำทั้งหมดเนี่ย เราขาย ปัจจุบันเรามีแบรนด์ที่เป็น แบรนด์ของเราเลยเนี่ย23 แบรนด์ 23 แบรนด์แบ่งเป็น 3 กลุ่มก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นบ้าน Commercial แล้วก็ Industrial 23 แบรนด์เนี้ย จับกลุ่มไม่เหมือนกันนะครับอย่างสมมติกลุ่มตามบ้านเราก็อาจจะมีประมาณ 6-7 แบรนด์ แต่ละแบรนด์ก็แยกย่อยอีกเป็น 1 เป็นตลาดระดับกลางขึ้นบนระดับกลางแล้วก็ระดับ Economy ระดับล่าง ทุกๆในภาคส่วนของอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็จะมีแบรนด์ค้ากันไปนะครับ5 ถึง 7 แบรนด์ 8 แบรนด์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้เราสามารถขายลูกค้าคือธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจขายส่ง เราไม่ได้ขายถึง end user โดยตรง ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปขายในตามต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพบางทีมันจะมีคำถามในอดีตว่าเราขายเจ้านี้ละอย่าไปขายอีกเจ้าหนึ่งนะ ขายกอไก่ เจ้าขอไข่คุณอยากเข้าคอควายไม่ให้ขาย แต่ท้ายที่สุดเราก็ win-win ก็คือถึงแม้เราจะไม่ขายขอไข่หรือคอควาย นะครับแต่คนอื่นก็ขายอยู่ดี เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องขาย คนละแบรนด์กัน นะครับเมื่อกอไก่เราก็ขายแบรนด์ A ขอไข่ขายแบรนด์ B ขอควายเป็นแบรนด์ C นี่คือเหตุผลที่เราสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเองเราก็แยกกลุ่ม อย่างเจ้า A แน่นอนเขาจะขายสินค้าซึ่งเขาเป็นเจ้าใหญ่เขาจะขายสินค้าที่ค่อนข้างดีกว่าเพื่อนเราก็ขายเป็นแบรนด์พรีเมียมหน่อย นะครับขอไข่ก็เป็นแบรนด์ที่เป็น middle นิดนึงส่วนพวก C D E อะไรมันก็จะมีบริษัทเครื่องกรองน้ำเนี่ยมากมายในแต่ละจังหวัดอยู่แล้วนะครับก็เราก็จะขายเกือบทุกเจ้า ในอดีตเนี่ยเรามีตัวแทนถึง 2,000 กว่าราย หมายถึงร้านรายเล็กรายน้อยย่อยๆ แต่ปัจจุบันเราก็ย่อจำนวนลงนะครับ แล้วเราก็ทำร้านซึ่งเป็นร้านตัวแทนจริงๆ เราใช้ชื่อร้าน Water Store ซึ่งเป็นร้านขายส่งแทนเราในแต่ละภูมิภาค แล้วก็ลดรายย่อยลงเพื่อให้ไปซื้อร้าน Water Store แทนนะครับ จริงๆแล้ว เราไม่ได้ขายสินค้าสำเร็จรูปที่เป็น complete unit อย่างเดียว ยอดขายหลัก ใหญ่ของเราคือขายอุปกรณ์ spare part มากกว่า เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยเขาผลิตเครื่องกรองน้ำของเขาเอง โดยเฉพาะอย่างตามบ้าน มันก็จะมีแบรนด์ที่เราคุ้นหูอยู่มากมายนะครับ ทั้งผ่าน Modern Trade หรือระบบ Direct Sale ก็ดี พวกนี้เขาไม่สามารถผลิตสินค้าได้ครบ ทุกชนิดทุกอย่าง เปรียบเสมือนรถยนต์ครับโตโยต้าไม่สามารถผลิตยางเองได้ ผลิตอุปกรณ์มอเตอร์เบาะอะไรเขาก็ต้องซื้ออะไหล่จากข้างนอกเข้ามาประกอบ เพื่อมาเป็นสินค้าสำเร็จรูป เราเนี่ยแหละเป็นคนขายอะไหล่พวกนี้ ให้กับเขา นะครับ อย่างโตโยต้าเราก็ผลิตเราเป็นตัวแทนเบาะเป็นตัวแทนยาง เป็นตัวแทนล้อ เป็นตัวแทนกระจกอะไรอย่างเงี้ย ขายให้กับพวกนี้ บางเจ้าก็อาจจะเป็น นำเข้าเอง แต่ว่าบางชิ้นส่วน เขาจะมีความสำคัญแล้วก็มันคุณภาพดี มันจะมีไม่กี่เจ้าในระดับโลกนะครับ แต่ถ้าพวกนี้เราเป็นตัวแทนอยู่ เพราะว่า volume ในตลาดประเทศไทยเนี่ยเราเยอะสุด เพราะทุกเจ้าในอดีตเนี่ยต่างคนต่างนำเข้ามานะครับนำเข้ากันเองมาประกอบเป็นของตัวเอง ปริมาณในการสั่งมันน้อย แต่เราเป็นคนกลางซึ่งทำให้ปริมาณมันอยู่ที่เรา อำนาจการต่อรองลูกค้าอาจจะซื้อราคาเท่าเดิมนั่นแหละ แต่เราไปได้ส่วนลด แล้วเราไปสร้าง Economic of Scale ให้กับโรงงาน ว่าเอ้ยคุณผลิตเราคนอื่นสั่ง100ชิ้น เราสั่งทีหนึ่ง5,000 ชิ้น เพื่อกระจายให้ร้านเครื่องกรองน้ำในประเทศ 1,000 ราย นะครับ ขณะที่คุณเคยขายเจ้าเล็กเจ้าน้อยอะไร มันก็จะวุ่นวายการจัดการ อันนี้เป็นธุรกิจที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มต้น และเราก็วาง position เราชัดเจนว่าเราเป็นผู้ขายอะไหล่อุปกรณ์ทุกชนิดที่เกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงตามบ้านครัวเรือนหรือว่าในถึงภาคอุตสาหกรรม เราวางจุดที่เราชัดเจนว่าเราไม่แข่งขันกับเขา นะครับ เราวางตัวของเราเองเพื่อให้อยู่ในเป็นเหมือนพ่อค้าคนกลาง นะครับ ในอดีตเราเป็นเหมือน distributor เพื่อขายอุปกรณ์พวกนี้เข้ามา เราบอกลูกค้าเสมอเราไม่ใช่โรงงานผลิต ฉะนั้นคุณภาพคุณเป็นคนเลือก เรามีคุณภาพให้คุณเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนำเข้าจากอเมริกา ยุโรป เอเชีย จีน ไต้หวัน เราเป็นตัวแทน เราไม่ใช่โรงงาน ถ้าเป็นพูดถึงชิ้นส่วน มันอยู่ที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเอาสินค้านั้นไปประกอบเป็นชิ้นส่วนไหน แต่เนื่องจากพอปริมาณ volume เราเยอะคือเราถูกเรียนรู้ว่า พอเราขายเยอะๆเมืองนอกมันจะกดดันเรา นะครับมาทำตลาดเองบ้างให้ขายคนอื่นบ้าง จนถึงทุกวันนี้ volume ที่อยู่ในตลาดเนี่ย 90% นะครับหรือ 80% ที่เป็นอะไหล่ที่เราขายในยอดขายของเราเนี่ย ภายใต้แบรนด์เราทั้งหมด เราจะขายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ original แบรนด์จากต่างประเทศเนี่ยแค่ 10-20% แต่สิ่งที่ลูกค้าซื้อไปเพื่อใช้ประกอบก็ดีเนี่ย ล้วนแล้วแต่มองเรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทเพราะเราเปิดมา 25 ปี นะครับมันเป็นเวลาที่ยาวนานแล้วก็ชัดเจนกับลูกค้าว่า ลูกค้าต้องการคุณภาพแบบไหนเราก็เลือกให้ท้ายที่สุดอย่างตามบ้านเขาก็เป็นยี่ห้อของเขาเขาไม่หมายว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแต่เขาจะเลือกได้ว่าเฮ้ยสินค้าฉันต้องการดีหน่อย อันเนี้ยของผมเป็นตลาด middle ผมต้องการราคาที่ย่อมเยา เหมือนเปรียบเสมือนเราขายเบาะรถยนต์เราขายให้เบลลี่ นะครับเราขายให้โตโยต้า หรือเราจะขายให้เกตวอลนะครับเรามีหมด ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ขายสเปะสปะนะครับพอถึงจุดหนึ่งเมื่อประมาณสัก3ปีเนี้ยเราเริ่มตั้งตัวแทนที่เป็นทางการในการขายส่งเหมือนเราเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Water Store ปัจจุบันเนี้ยเราขยายไปได้17สาขา นะครับตัว17สาขาเนี่ยมีหน้าที่เก็บรายย่อย ลูกค้ากลุ่มรายย่อยทั้งหมด นะครับส่วนรายใหญ่ซึ่งเขาจะทำเป็น OEM พวกนี้เราดิวเองแต่ถ้ารายย่อยเป็นร้านเล็กๆเราก็จะให้ซื้อผ่านตัวแทนเรา ในภายใต้ Water Store นะครับขณะเดียวกันพอเราโตขึ้นเมื่อสัก2ปีที่ผ่านมาเรามีการวิเคราะห์ตลาดเราเริ่มทำงานวิจัยของเราเอง เราค้นพบว่า มันมียอดกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเข้าไม่ถึงเลย คือกลุ่มที่เรามองว่าเป็น high-end ของเราเนี่ยแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันอยู่ในระดับแค่ medium เราไปทำวิจัยออกมา จ้างมหาวิทยาลัยทำ พบว่าแบรนด์เราทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มตรงนั้น ไม่มีลูกค้าคืออาจจะมีแค่ 1% เราออกแบบ ผมจำไม่ได้ประมาณ 3,000 หรือ 5,000 ออกไปสำรวจทั่วประเทศเราพบว่าไม่ถึง 1% ที่ใช้ยี่ห้อเรา นะครับนอกนั้นก็จะเป็นแบรนด์ผ่านระบบ Direct Sale ที่ทุกคนรู้จักดีสมมุติว่าบ้านที่คนระดับราคาสูงเนี่ย จะซื้อ อยู่ไม่กี่แบรนด์นะครับเราก็จะดูหลักๆคือแต่ทั้งหมดเนี้ยส่วนใหญ่ซื้อผ่านญาติเพื่อน คนรู้จัก ผ่านขบวนการ Direct Sale อันนี้ Market Share อยู่ประมาณสักเกือบ 60% นะครับที่เหลือก็จะเป็นผ่าน Modern Trade รวมถึงร้านที่เป็น stand alone นะครับมันก็จะมีร้าน stand alone ซึ่งหลายท่านจะเริ่มคุ้นหูบางแบรนด์ นะครับขณะตรงนั้นน่ะเราจะไปทำเป็น stand alone แต่ภายใต้ชื่อแบรนด์ Aquatech หลังจากเราทำปุ๊บเรารู้ว่าสินค้าเราไม่ใช่ channel ไหนที่สำคัญ การตัดสินใจของลูกค้าอะไรเป็นตัวหลัก ระบบการบริการการเข้าถึงตรงนี้สำคัญสุดเราก็เลยตั้งโครงการชื่อร้าน Aquatech ขึ้นนะครับเป็นพรีเมียมเนี่ยคือแบรนด์ Aquatech มีอยู่แล้วแต่เราจะตั้งชื่อร้าน Aquatech แล้วเราจะใช้เงินทุนเนี่ย ในการเปิดแบรนด์ตัวนี้ หมายถึงเปิดร้านนะครับตัวเจ้าของร้านยังเป็นลูกค้าเราเราจะเลือก location ที่ดีที่สุดในพื้นที่นะครับเพื่อให้ลูกค้าขับรถผ่านเข้าถึงบริการที่ประทับใจเรามีระบบ call center นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด50ร้านค้าที่เราจะตั้ง ลูกค้าจะไม่ถึงเราเราไม่ใช่เป็นคนบริการ แต่ dealer เราที่เราคัดเลือกมาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยไปบริการลูกค้า เพื่อให้เข้าถึงลูกค้า นะครับในอนาคตจะมีมากกว่านั้นแต่ว่าเราเอาแผนระยะสั้น นะครับซึ่ง เราปักธงไว้ว่า50ล้านเนี่ยจะอยู่ในโซนไหนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตมาตลอดนะครับแรกๆเนี่ยผมเองก็ทำธุรกิจที่เริ่มจากไม่ค่อยมีเงินทุน นะครับก็ปีแรกเราก็ขาย3ล้านกระโดดมาเป็น10กว่าล้าน30กว่าล้าน60กว่าล้าน100กว่าล้าน200ล้านแล้วก็สัดส่วนโตขึ้นไม่น้อยกว่า 20-30% ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับมีปีที่แล้วเท่านั้นเองที่เรายอมรับว่ายอดขายเราไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แต่เราก็ยังมีกำไรอยู่ นะครับก็ ผมว่ามันเป็นอุปสรรคต่อการ ดำเนินงาน ทุกธุรกิจหลายรีสอร์ทก็ถูกปิดถูกอะไรอย่างเงี้ยมันกระทบโดยภาพรวม ขณะเดียวกันความตื่นตระหนกการใช้น้ำลดลงทุกคนอยู่ที่บ้านเป็นหลัก ปริมาณการใช้ก็ลดลงดื่มน้ำน้อยลง นะครับประหยัดมากขึ้นก็ยอดขายก็ลดลง นะครับแต่ว่าเราเชื่อว่าปีนี้เราจะกลับมานะครับจากสถานการณ์ผมว่ารัฐเอง ก็มีส่วนที่จะทำให้สภาพโดยรวมมันเป็นยังไง เรามีตลาดที่เป็น commercial กับตามบ้าน commercial คือคนที่ทำน้ำดื่ม นะครับคนที่โรงเรียนโรงพยาบาลโรงแรมหรือใช้ในสำนักงาน กลุ่มนี้จะเยอะที่สุดก็คือสัดส่วนเนี่ยจะพอๆกันอยู่ที่30กว่าเปอร์เซ็นต์30 30ถึง33รวมถึงเครื่องกรองที่ใช้ในบ้าน นะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นภาคอุตสาหกรรม นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราแยกออกมาเขาเรียกกลุ่มสารกรอง กลุ่มสารกรองเนี่ยจะไปเซิร์ฟทุกกลุ่ม นะครับอย่างไส้กรองที่เราใช้มันจะมีสารกรองอยู่ข้างใน กลุ่มนี้ด้วยรวมถึงตามบ้าน บางทีถังกรองเราต้องการกรองน้ำใช้ สารกรองตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในตลาดตรงนั้น และมันจะถูกใช้ ทุกปี คือสารกรองทุกคนต้องเปลี่ยนไส้กรองต้องเปลี่ยน ทุก 3 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปีเป็นอย่างช้า ก็ตรงนี้ฮะมันจะเป็นสัดส่วนซึ่งเป็นธุรกิจหลัก ของเรา แต่การผลักดันของเราเนี่ยเราจะผลักดันในภาคที่เป็นตามบ้านเป็นหลัก ก่อน ส่วนในภาคที่เป็นตลาดพาณิชย์เนี่ย user เนี่ยเราเข้าไม่ถึง แล้วก็เขาไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ นะครับ แต่คนที่ตัดสินใจคือ dealer คนที่เอาเข้าไปขาย การที่เขาเชื่อมั่นในบริษัท การที่เราอยู่ในบริษัทที่จดทะเบียน มันมีระบบที่ชัดเจน มีกลไกในการควบคุม ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดความเชื่อมั่น กับร้านค้าต่างๆ แล้วก็ผลักดันให้ ทุกกลุ่มของเราเนี้ยเติบโตคู่กันไปด้วย คนเนี่ยยังไม่ติดเครื่องกรองน้ำมีมากพอสมควร ก็คือซื้อน้ำขวดใช้ นะครับ หรือลองน้ำฝนสมัยโบราณเราก็ไม่มีเครื่องกรองหรอกครับ เวลาเราไป แต่เดี๋ยวนี้ตามต่างจังหวัดเริ่มมี แต่ไม่ใช่มีทั้งหมด ตลาดตรงนี้ยังเติบโตได้นะครับ อีก 20-30% สบายๆ ขณะเดียวกันตามบ้านผมก็พูดเสมอว่าเราไม่ได้มีเครื่องกรองหนึ่งเครื่องที่อยู่ในบ้านหนึ่งหลัง ผมเองมีเครื่องกรองที่ใช้สำหรับดื่ม มีเครื่องกรองที่ใช้สำหรับชงกาแฟ มีเครื่องกรองที่ใช้สำหรับเข้าตู้เย็น เพื่อเราต้องการน้ำแข็งที่บริสุทธิ์ แต่เราไม่ต้องการน้ำดื่มที่บริสุทธิ์อย่างเดียว ผมก็แยกเฉพาะเครื่องกรองน้ำดื่ม บางบ้านไม่มีแม้กระทั่ง ระบบการกรองน้ำใช้ ถ้าคุณติดเครื่องกรองน้ำสิ่งที่คุณได้คือผิวพรรณคุณจะดี ครีมคุณจะใช้ลดลง คุณจะเห็นความแตกต่าง นะครับ แล้วก็ แม้กระทั่งซักผ้า การที่คุณใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มคุณจะลดลง เพราะน้ำที่คุณใช้จะเป็นน้ำอ่อน เขาเรียกในเชิง water treatment ว่าเป็นน้ำอ่อน มันจะส่งผลดีในภาพรวม นั่นคือตลาดที่จะเติบโต เพียงแต่ว่า user ไม่รู้ นะครับ เราต้องไปขยายตัวนี้ให้มันเกิดขึ้น ในเบื้องต้นสำหรับปีนี้หลังจากทุกอย่างเดินตามแผน เราได้เงินระดมทุนมาละ เราก็เอาไปใช้ในการหลักๆก็คือทำแบรนด์ Aquatech นะครับ ปีหน้าเนี่ยจะเป็นกลยุทธ์ในการโปรโมท แบรนด์มากกว่า แต่ปีนี้เราเปิดร้านยังไม่เยอะ เพราะเราต้องมา set up เรื่องของ Product หน้าร้านไปหา location เพื่อจะทำ ปีนี้เราตั้งแค่ไม่เยอะครับประมาณ 6 ร้านค้า ซึ่งเรามีอยู่แล้วว่าจะตั้งราวๆตรงไหน ใน 1 ร้านค้าประมาณ 3 ล้านบาท นะครับที่เราใช้ประมาณ 3 ล้าน 50 ร้านค้าก็ 150 ล้าน แต่เงินเราจะมาใช้ส่วนหนึ่งที่เรามาทำร้าน Water Store ด้วย แล้วเราก็อยากจะมาพัฒนา Product ในกลุ่ม Product หนึ่งซึ่ง เราไม่เคยทำ ผมยกตัวอย่างเช่นเราเป็นตัวแทนปั๊มน้ำยี่ห้อหนึ่ง เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของต่างประเทศ เราเป็น Exclusive Distributor เขาเป็นตัวแทนเจ้าเดียว เราซื้อ Product เขาอยู่ประมาณสัก 20% อีก 80% เนี่ยเรายังไม่ได้เคยซื้อเขา เขาอยากให้เราเป็นตัวแทน แล้วก็ขายสินค้าในอีก 80% นี้นะครับ นั่นคือโอกาสที่เราจะเติบโต แน่นอนเราก็ต้องใช้เพิ่มพื้นที่คลังสินค้า มีจำนวนของที่ต้องสต็อกที่เพิ่มขึ้น เราก็ต้องใช้เงิน IPO ส่วนนี้เข้าไปสต็อกของพัฒนาการตลาดในสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นในเชิงของอีกตลาดหนึ่ง ซึ่งเราไม่เคยทำนะครับ รวมถึงเราก็มีแผนในการทำเรื่องของการผลิตนะครับ ก็ให้ทันสมัยมากขึ้น ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาใช้ในการลงทุนตรงนี้ครับ เพื่อให้ลดต้นทุนต่อหน่วยลงไปอีกนะครับ ในส่วนของตัว FTI นะครับ เราจุดประสงค์มาระดมทุนเนี่ยแน่นอนทุกคนนักลงทุนเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของกำไรปันผลก่อนนะครับ เราก็มีนโยบายตรงนี้ชัดเจนว่าเรามีนโยบายปันผล 40% ของกำไรสุทธินะครับ ขณะเดียวกันผมเข้าใจอารมณ์ของนักลงทุนว่าอยากให้หุ้นของตัวเองสมมุติเป็นพร้อมที่จะผ่องถ่ายได้ตลอดเวลา เราจะพยายามบริหารหุ้นให้มีสภาพคล่องนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการเติบโตของหุ้นด้วยนะครับ อันนี้เป็นนโยบายที่เราจะวางแผนไว้ในอนาคตนี้ครับ